สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาแนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆมาฝากคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะแนวทางงวดประจำวันที่ สิบ หกเดือนสิบสองปีหกเจ็ดนะคะพี่น้องค่ะงวดสุดท้ายของปีหกเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เฮาสิรวยไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะเฮาสิถือรางวัลที่หนึ่งไปด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นเลข หกหางค่ะพี่น้องค่ะหกหางหกโตมาได้บนและล่างแนวทางซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้ก็เป็นอีก ของแอดอีกท่านหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูล ขอบคุณ แนวทางจาก อ่าเลข ของแอด สายลมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นของผู้ใหญ่ใจดี สี่หาง บ่ชนกันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้ล่างอย่างเดียว อันนี้ของ แอดอีกท่านหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้บ่เป็นเลขคำนวณของยายวันเด้อค่ะเป็นเลขของแอดอีกท่านหนึ่ง ไปขออนุญาตเพิ่นมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชม ให้ได้มีโชคมีลาภนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ของเพิ่นนี่เขาดีเขาดูเขาบ่อยค่ะพี่น้องค่ะเขาทั้ง สองโตทั้งสามโต แต่ว่าของเพิ่นเขาสามโตมาสองงวดสามงวดซ้อนแล้วแต่ว่างวด นี่เดี๋ยวสิเอาลงให้อีกคลิปหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะเอาเนี่ยว่าคลิปสองตัวไปก่อน ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเด้อค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่มัก ผ่านไปเลยค่ะ ผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อกำลังใจเล็กๆน้อยๆเบิ่งคลิปให้ ยายวันดำแน่เบิ่งโฆษณาให้ยายวันดำแน่พอได้ เรียนได้ยอดกับเพิ่นเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ สิได้มี กำลังใจทำคลิปทำแนวทางต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ ชมสวนก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ข่อยก็อุกอังเอาน้ำเพียมากินบักทั่วกินบักเขือข่อยนี่แหละ เอายัง ฉีดแล้วก็แล้วบ่อยากใส่ยาฆ่าแมลงเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ปลูกกินเองเจ้าของกินเอง ก็สิเอายาฆ่าแมลงมากก็สิอันตรายกับเจ้าของ เอาผงชูรสก็แล้วเอา น้ำหมักชีวภาพก็แล้วก็คือเก่า บักฮุงต้นก็สิเฮิมแล้ว อาจอนก่อนสิจบคลิปค่ะพี่น้องค่ะอยู่เทิงดาดฟ้าแดดฮ้อนมากมื้อนี้ ก่อนจะจบคลิปชมอีกรอบนึงนะคะอันนี้ของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ นี่ของผู้ใหญ่ใจดีเน้นหนึ่งหากับสองหา อันนี้แนวทางบนล่าง ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมีเงินไปเที่ยวปีใหม่กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านเด้อ